สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2Kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของ Hot Wheels นะครับ เป็น LB Silhouette Works นะครับ GT Nissan 35 GT RR เวอร์ชัน2นะครับ ที่แพ็คด้านนอกก็จะมี เจ้ารถ Skyline คันนี้นะครับข้างบนก็จะมีเขียนว่าเป็น Liberty Walk นะครับ เป็นแพ็คสีฟ้าสไตล์ Hot Wheels นะครับ คันนี้จะอยู่ในแพ็คของ Hot Wheels J Import นะครับ นี่เป็นคันที่ 8 จาก 10 คัน มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น Hot Wheels J Import นะครับ 8 จาก 10 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ของ เจ้ารถด้านในกันนะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น ด้านในของเจ้า Nissan 35 GT คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดที่ด้านล่างกันก่อนเลยนะครับ ที่ด้านล่างนะครับก็จะเขียนว่า LB Silhouette Work GT นะครับ Nissan 35 GT RR เวอร์ชัน2นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ Hot Wheels ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะบอกว่าเป็น 2020 Mattel นะครับ Made in Malaysia นะครับด้านล่างก็จะเป็นสไตล์แบบ เรียบเรียบ เรียบๆเลยนะครับ คันนี้แบบ ถือว่าเรียบแล้วก็แบนมากนะครับ ดูแบบว่า โหลดจัดๆมาดู ภายนอกกันบ้างนะครับ คันนี้จะเป็นคันสีแดงนะครับ ตัดด้วยลายกราฟิกสีดำนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะ มีเป็นแบบว่าชุดแต่งข้างล่างนะครับ เป็นแบบสีดำนะครับ แล้วก็ เป็นชิ้นเดียวมากับเป็นตัวกระจังด้านหน้านะครับ นี่แล้วก็ที่ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ GTR นะครับ นี่ที่กระจังหน้าจะมีโลโก้ของ GTR ไฟหน้าจะเป็นแบบว่า เป็นสี แบบดำๆนะครับ เป็นพลาสติกสีดำๆเหมือนแบบรมดำนะครับ นี่ที่ฝากระโปรงก็จะเป็นแบบว่า มีร่องเว้าลงไปนะครับ มาดูที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมี เขียนว่า LBWK นะครับหรือว่า เป็นตัวย่อของ Liberty Walk นะครับLiberty Walk ก็จะเป็นแบบว่าตัว ทำชุดแต่งนะครับทำ part wide body ของ รถนะครับ นี่จะสังเกตว่ารถคันนี้จะมีแบบว่า ชุดแต่ง ออกมาด้านข้างนะครับ นี่ที่ซุ้มล้อต่างๆนะครับเป็นชุดแต่งของ Liberty Walk นะครับ แล้วก็จะมีเบอร์บอกว่าเป็นเบอร์ 12 นะครับมีโลโก้ของ Hot Wheels แล้วก็มีเส้นกราฟิกสีดำนะครับข้างล่างเขียนว่า Liberty Walk นะครับ แล้วก็จะมีสเกิร์ตด้านล่างสีดำมาด้วยนะครับ นี่คันนี้มีกระจกมองข้างมาให้ด้วยนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีกันชนข้างล่างนะครับเป็นสีดำมีท่อยื่นออกมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ GTR นะครับ ป้ายทะเบียนจะเป็นโลโก้ของ Hot Wheels แล้วก็มีไฟท้ายแต้มมาให้สวยงามนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ที่สปอยเลอร์หลังก็จะมีเขียนว่า LBWK เหมือนกัน นี่ด้านหลังก็จะมีเป็นแบบ เหมือนซุ้มล้อด้านข้างนะครับเป็นชุด wide body ของ ตัว Liberty Walk นะครับ โหดๆเลยคันนี้ มาดูที่ กระจกจะออกเป็นสีแบบใสๆนะครับนี่คันนี้จะเห็น ภายในชัดเจนเลยเป็นมีเห็นพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยขับขวา เห็นคอนโซลเห็นแบบว่า ตัวเกียร์นะครับเห็นเบาะ ด้านในนะครับ นี่คันนี้ถือว่าแบบ ซิ่งโหดๆมาเลยนะครับ มาดูที่ล้อกันบ้างครับล้อคันนี้จะเป็น ทำเป็นแม็กสีดำ5ก้านนะครับเป็นล้อพลาสติก คันนี้ก็ให้ตัวไม่ได้นะครับ ให้ตัวไม่ได้แต่ก็ลื่นไหลดีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถคันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับหรือว่า IG Gift2kids หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรามี รถคันใหม่มารีวิวหรือว่ามีของเล่นอะไรมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ